สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ น้องณิชาจะมา
อวยพร
อะไร
อวยพรวันอะไรคะวันนี้วันอะไรคะ
อะไรตัวเองลูก
วันเกิดใคร
วันเกิดพี่มา
อ๋อวันเกิดพี่โนมาใช่ไหมไหนอวยพรสิขอให้พี่โนมาทำไมคะ
แข็งแรง
เอาแข็งแรงแล้วก็
ไม่แก่หน่อยค่ะ
โอ้ไม่แกล้งน้องณิชาด้วยแล้วก็อะไรอีกคะขอไปเลยอยากให้พี่โนมาทำอะไรขอได้เลยวันเกิดพี่โนมาเนี่ยลูกอะ ขออะไรอีกคะให้พี่โนมาทำอะไรอีก
อะไร ทำตามป้าไปโรงเร
โอ้ทำการบ้านไปีโรงเรียนด้วยนะคะ
ยน
ให้พี่โนมามีความสุขไหมคะ โอเคร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่โนมาหน่อยค่ะ ไหว โอ้แบบนี้พี่โนมามองไม่เห็นค่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่โนมาหน่อยมาพร้อมมา เลย เรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่โนมาดีไหมคะ3 4 Happy Birthday
ดู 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 ดูดู
ว้าววันนี้วันเกิดพี่โนมานะคะ ตอนนี้เค้กพร้อมแล้วเดี๋ยวมาม่าดูเค้กก่อนนะว่าสวยไหมมาม่าทำเองนี่เค้กก้อนนี้
ทำไมมามาทำ เอง
Happy ดีอ้าวก็มาม่าเก่งไงมาม่าก็ทำเค้กให้พี่โนมาเองนะคะเอามาร้อง Happy Birthday ให้พี่โนมาค่ะพร้อม3 4 Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. รอบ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  Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
ไอ้ถ่ายก่อนเดี๋ยวให้พี่ต้นไม้ถ่ายก่อน
อ่ะให้มาอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
ถ่ายก่อนลูกอย่าเพิ่งเป่า
ขอให้
อย่าเพิ่งเป่า
เอาพี่อลิสนี่รีบจริงๆอ่ะพี่นมาอธิษฐานแล้วก็เป่าเอง
หลับตา
เย้ เย้ อ่ะเดี๋ยวนะตาหนูมั่งอ่ะป้าจุดให้พี่อลิสกับพี่กับน้องณิชาเป่ามั่งอ่ะจุดอ่ะ
มาเพิ่ม
อ๋ออย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว อ๋ออย่าเพิ่งเปิดไฟอ่ะอย่าเพิ่งเปิดไฟอ่ะ
ครบวงจรด้วย
โอเค
หนึ่งสอง
Happy birthday to
Day to you.
เอาเป่า
you เอาเป่าค่ะ
เปล่าหรือเปล่า
เย้ช่วยกันช่วยกันสองคนโอ้
ไม่ดับไม่ดับ
เย้เอาเปิดไฟได้
เอาเค้กออกเอานั่นมันออกทิ้งขยะ
เปิดพัดลมด้วยค่ะร้อนมาก
ช่วยได้
ทิ้งขยะทิ้งขยะ
ค่ะ ใช่เราวันนี้มันนาน
มันก็ตัดที่
ให้พี่โนมาตัดเค้ก
ตรงกลางก่อน
นี่ฮะ
ตรงกลาง
ป้าช่วยป้าช่วยอ่ะป้าช่วยตัด
อุ้ยเละเลย
โอ้ยป้าค่อยๆลูกเค้กเรามันแบบเค้กเรามัน
โอ้บ้า เค้กนุ่มเกินหรือไง
นุ่มนิ่มมาก
อย่าไปอย่าไป
อร่อยนุ่มนิ่มมากต้องค่อย
ได้อยู่แต่ พี่อะไร
โอ้โหไอชุดมึงก็เกะกะที่ท้ายเลย
ๆอ่ะอยู่กับพี่อลิสอ่ะ
ไอชุดนี้ก็เกะกะจริงๆ
ว้าวอ้าว
Happy birthday to you
โอ้โหชิ้นใหญ่งี้เลยเหรอป้ากินคนละชิ้นใหญ่ๆเลยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวป้าแบ่งอ่ะจัดไป
ไม่เดี๋ยวขยับไปที่โอ้ป้าค่อยแบ่ง
หนูจะเอา
หนูจะเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาชิ้นไหนเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยว
อย่าพึ่งที่
เอาชิ้นไหนเอาเลย
ใจเย็นๆลูก
แล้วมึงไม่เอาซื้อสตรอเบอรี่มาวาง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 
อย่าเลย ไอ้อันที่อยู่ในตู้เย็นยังไม่ได้กินเลย
ไม่มีป้าเอา
ที่มาเอามาที่
ก็หนู
มาแล้วเนี่ย
รอบที่แล้วอ่ะ
ยังก็วันก็ยังไม่วันเกิดหนูอ่ะ
อ๋อยังไม่วันเกิดหนูใช่ไหมวันนี้วันเกิด
เออ หนูเกิดเมื่อไหร่ล่ะ
หนูไม่ใช่วันเกิดหนูหนู
ย
เดี๋ยว
ไม่ได้
า
วันเกิด
วันที่ 20
กินลาหมอ
หนู
เมษายนหมดที่
โอ้ย10 เมษายนอีกนาน้เดี๋ยวเกิดลุงเท่งก่อนนะใกล้แล้วไม่2 มกรานะ
โอ อีกนานเดี๋ยวมาม่าค่อยทำให้ใหม่ ใกล้ละเดี๋ยววันที่ 2
เป่าเค้กแล้วเกิดลุงเท่งก่อน
มาถึงวันเกิดพี่คิดแล้ว
ไปพี่มาตัดเลย
เดี๋ยวต่อไปนี้นะวันเกิดใครเด็กผู้ใหญ่แก่น้ำไหมก็จะทำไก่ทำเค้กมาให้กินให้หมดเลยเพราะว่าอยากทำฮ่าฮ่าเอาพี่โนมาตัก
พี่มาเอาไอ้ เอาใช้
ถึงวันเกิดพี่คิดแล้ว
เลย
นั่นสิ
เย
ไม่มี
้